ข่าวด่วนครับทุกคน นางเอกหมอลำต่อหน้าสุดแบ๊วลับหลังนินทาหัวหน้า อยู่วงหมอลำดังห้าพยางค์ครับ นี่ก็คือข้อความปริศนานะครับจากเพจดังเพจคนลูกทุ่งครับทุกคน ซึ่งได้โพสต์ไว้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนั่นเองครับ และอุ้มนะครับขออนุญาตอ่านแคปชั่นนะครับ นางเอกหมอลำดังลับหลังนินทาหัวหน้า คณะหมอลำดังห้าพยางค์ครับ นางเอกหมอลำดาวรุ่งนอกจากจะร้องเก่งรำเก่งยังนินทาเก่งไม่แพ้กัน ล่าสุดเจอมือดีครับทุกคนอัดเสียงไว้นั่นเองครับ บันทึกเสียงไว้เตรียมปล่อยโซเชียลให้ชื่อดับสิ้นก็งานนี้ เพราะด่าหัวหน้าวง เป็นคนที่ว่าจ้างเป็นฉากๆชนิดที่ฟังแล้วยังสะดุ้ง ว่าหัวหน้าจุดๆๆขนาดนี้เลยเหรอ สงสารแต่หัวหน้าวงอุตส่าห์เอ็นดูหนู แต่หน้าตาน่ารักน่าชัง แต่ใจนางแคบและเค็มมากไอ้ให้แคบไปอีก นางเอกหมอลำนางนี้อยู่วงหมอลำห้าพยางค์ครับทุกคนนะ หลายคนก็คาดเดากันไปต่างๆนานาเลยครับ เพราะว่าหมอลำห้าพยางค์เนี่ยเยอะจริงๆนะครับนะครับ ถ้าพูดว่าหมอลำนะครับเราทางเพจเนี่ยไม่ได้เจาะจงนะว่าเป็นหมอลำซิ่งหมอลำหมู่หมอลำอะไรต่างๆครับทุกคนเราก็ต้องไปติดตามกันว่าเป็นใครอุ้มรับรองว่าต้องมีข่าวออกมาแน่แหละ และที่สำคัญนะทุกคนยังมีหลักฐานที่บันทึกเสียงไว้ด้วยนะครับที่เพจได้กล่าวเดี๋ยวเรามารอติดตามกันเนาะว่าเป็นใครนะครับก็นะครับสำหรับมีข่าวนี้ออกมานะทุกคนก็สร้างเสียงฮือฮาเหมือนกันในโลกโซเชียลคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆและคนก็เข้าไปแสดงความเห็นเยอะมากๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วเราก็อย่าเพิ่งพุ่งเป้าไปประเด็นที่หมอลำดังต่างๆทุกคนหมอลำดังก็มีหลายแขนงหลายวงเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอลำซิ่งหมอลำหมู่หมอลำกลอนประยุกต์อะไรกันต่างๆก็ว่าไปนะครับทุกคนเราอย่าเพิ่งไปเจาะจงว่าเป็นวงไหนแล้วกันนะครับนะเรียกได้ว่าแซ่บจริงๆเพจคนลูกทุ่งนะครับก็ได้โพสต์มาก็คือโอ้โหคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆเลยนะครับข้อความที่เพจลูกทุ่งโพสต์ไว้นะครับก็ยังได้มีแบบนางเอกคนนี้เล่ามาเป็นฉากๆเลยนะครับว่าหัวหน้าเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วทุกคนแล้วก็โดนบันทึกเสียงไว้นั่นเองครับทุกคนต้องระวังดีๆนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าโซเชียลมันเร็วนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับก็คือต้องระวังดีๆระมัดระวังดีๆเวลาเราจะพูดอะไรกับใครเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะคนที่โดนกล่าวหาเนี่ยเขาก็อาจจะฟ้องเราได้ครับทุกคนนะในโลกโซเชียลในยุค ห้าจี เนี่ยต้องระมัดระวังกันด้วยครับทุกคนเพราะมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นั่นเองนะครับก็ขอบคุณนะครับคลิปจากคนลูกทุ่งด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณรูปภาพปริศนาสวยๆจากเพจคนลูกทุ่งด้วยนะครับใครที่อยากดูคอมเมนต์หรืออะไรเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ไปดูในเพจได้เลยนะครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นอ่าปริศนาแซ่บจริงๆตั้งแต่เช้าเลยนะครับสำหรับตอนเช้าอุ้มคิดว่านะน่าจะมีข่าวแบบออกมาแหละนะครับว่าเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ